อ๋อสิบบาทเองจ้า
โอเคโอเคงั้นลองเอาน้ำเปล่ามาก่อนก็ได้จ้า
อย่าให้ อย่าให้
เดี๋ยวแม่ค้าเทใส่แก้วให้เลยนะจ๊ะ
อย่าให้มัน อย่าให้มันทำไมนะคะ
จ้าเทเลยจ้าเทเลยจ้า
อย่าให้มันออกนอกกรอบนะคะ ดีค่ะ ดีค่ะ นั่นแหละ อันนี้เราเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าอะไรคะ
ค้าได้แล้วจ้า
เรียกว่า เรียกว่า
ทุกคน มีน้ำและน้ำแข็ง
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ยังมีผลส้มอีกค่ะ
กินได้จริงใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้า
ผลส้มเห็นยังคะ
โอเคจ้า
อุ้ย เอาดูการ์ตูน อะจิ้ว ดูการ์ตูน อุ้ย
ไว้
ให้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 
ชิมน้ำแข็งนะแม่ค้า
ให้ เอาดูการ์ตูนแล้วก็ไปต่อด้วย
มีน้ำแข็งจริงๆด้วยทุกคน
ผลส้มค่ะ ขยับมา ขยับมา อ่าแล้วก็ระบายส้มค่ะ
อีกนานแค่ไหนจึงจะกลับไปถึงจวนเซี่ยโหเหรอ
อืม ระบายก่อน ระบายก่อน ระบายก่อนค่ะ
ขอระบาย
งานเลี้ยงประดับบุปผาคืนนี้
ได้ค่ะ อ่า สีส้มตัวนี้ อืม โอ้ จะดูการ์ตูนอีกแล้ว
โอ้มีหลายเมนู
จะเสร็จไหมคะวันนี้เนี่ย อุ้ย
เอาน้ำอะไรดีรอบ
ดูการ์ตูนแล้วแล้วจะเห็นเหรอคะว่าส้มมันจะสวยไหมอ่ะ
มีผลไม้แบบนี้ด้วยอ่ะมีไหมแม่ค้ามีไหม อืมใส่แตงโมไหมคะใส่แตงโม ใส่กีวีด้วยกีวี องุ่นมีไหมไหมคะ
อ่า จะได้ผลส้มไหมคะวันนี้
ส้มด้วยส้มไหมคะส้มมีไหม
อ่า
เอาอีกไหมคะใส่พวกนี้หน่อยใส่
อ่า งั้นการ์ตูนไม่ต้องดูค่ะ งั้นการ์ตูนเลิกดูนะ
พอแล้วพอแล้วเยอะแล้ว
โอเค ตั้งใจเก่งมากค่ะ นั่นแหละค่ะ
โอ้เยอะมากเลยไหมคะเดี๋ยวนะ
เยี่ยมมาก ไม่ อ่า เก่งมาก ไม่ออกนอกเส้นเลย
น่ากินอย่างนี้เหรอ
อ่ะ สต็อปไว้ก่อนไหมการ์ตูน
พร้อมที่จะรับความอร่อยหรือยังจ้าเดี๋ยวแม่ค้าจะเทจ้า
โอ้โห นี่คือความสามารถพิเศษเหรอคะเนี่ย ดูการ์ตูนไประบายสีไปเนี่ยค่ะ เอา เอา งั้นเลิกดูการ์ตูน ยัง ยังเคลียร์ไม่เลิก ระบายดีๆนะ อย่าให้เปื้อนค่ะ เออ ดีมากค่ะ นั่นแหละ ทำดีๆค่ะ ทำดีๆ เอาสวยๆนะคะ
บ้านเองไม่ต้องใส่รองเท้าหรอก
ดีมากค่ะ
เฮ้ยเหยียบอะไรเนี่ย โอ๊ยมือแสบมากเลย พี่อาสุลงมาเล่นกัน
คุณหนูขาของท่านดูเหมือนจะพลิกซะแล้ว
พี่ไม่อยากเล่น
เราจะทำยังไงดีงั้นคืนนี้ก็ไปงานเลี้ยงประดับบุปผาไม่ได้แล้วสิ
แต่มันมีผักโอ่งก็
สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ
หนูปวดมือ
ปวดมือแล้วเหรอ แต่มันยังไม่เสร็จเลยนะ ยังยังเหลืออะไรอีกน่ะ
ข้างนอกคนเดียว
เหลือปลา โอ้ย เหลือลูกท้ออีกอ่ะใช่ไหม ลูกอะไรนะ ลูกพลับอีกอ่ะ อ้าว ดูปลาด้วยค่ะ อ้าว ปลา ปลา อ้าว ปลาค่ะคุณหนู ปลาค่ะคุณหนู
ใหม่ที่บิ๊กซีกับโลตัสนะ
โอ้ย ปลาจะเสร็จไหมคะวันนี้
ติดตามความสนุกได้ที่ เฟซบุ๊ก เท่าแหล่น้อย
หนูขาทำงานค่ะ ไม่เล่นแก่ไม่เล่นค่ะ การ์ตูนเดี๋ยวค่อยดูค่ะ ลูกสาว ลูกสาวตั้งใจทำค่ะ เออเดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยดูการ์ตูนนะคะ ลูกสาว
Design Squad, and
นั่นแหละ เก่งมากค่ะ ลูกสาว
and Eric.
ฝีมือมากเลย สวยมากเลยค่ะ
What would happen if I put this
อ๋อฮะ
It will pop.
สวยมากค่ะ ลูกสาว เยี่ยมค่ะ Good job
She is putting a skewer through the balloon and trying to make it not pop.
And it worked! This is the unpoppable balloon. Try to put the skewer through the thickest part of the balloon.
The thick part of the balloon is the darker part. Same on the other side. I am going to stick it in the thin part of the balloon.
Whoop.
There it goes.
I think you better use the thick part of the balloon. And it goes. I want to see what happens when I pull the stick back out.
I just think the air is going to go
whoosh. Wow, it just sealed right up.
It's sealed. O M G.
Sealed right up. Rubber is made of
สวยจังค่ะ สวยจังค่ะ
Molecules. Pushing the skewer into these molecules is like putting your finger into a bowl of cooked spaghetti. The spaghetti pushes aside, and when I remove my finger, the spaghetti closes up again. The spaghetti behaves like the rubber molecule. There you go.
It reminded me of poking a straw through a juice box. I think there's like rubber or plastic or something in here that seals around the straw, just like the rubber on the balloon sealed around the skewer. That's probably why Eric
เป็นไงคะลูก เป็นไงคะลูก เจ็บไหม อ้าว ยังไม่เสร็จเลย เหลือลูกพับลูกเดียวแล้วค่ะ หนูขา เป็นไงคะ มันเมื่อยมือเหรอ ไหนมาคุยกันก่อนแล้ว มันเป็นยังไงคะ มันเมื่อยมือ เหรอ พักก่อนเหรอ โอเค พักก็พัก แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวก็ทำให้เสร็จนะ โอเค